อ่ะของคุณอีกหนึ่งคุณเอาไม่ต้องเอาอ่ะอันนี้อ่ะได้เลยอ่ะได้เลย อ่ะตอนนี้พี่เลี้ยงได้ตอนนี้ลูกเลี้ยงได้พี่เลี้ยงไม่เป็นไรเออเอาความเลยเอาแข็งๆออกก่อนนะ จะมาไปรักษานายกแถว ชลบุรีบอกเอาของแข็งๆออกมา ลงมาปุ๊บโอ้โหวางสามสี่กระบอกเลยมากลัวเลยนะนี่ไม่ทำอะไรทำใส่ซ้ำใส่ป้องนี่มาเยี่ยมเลยนะ ของแข็งไม่ใช่ปืนนะ อ่ะ ทำไวๆนะนี่จะมาจะทวนอีกทีหนึ่งใครที่มาตอนเช้ามาไม่ทันมาตอนบ่ายนะ ยกขึ้นนะ ซ้ายโอ้โหนี่ใช้ได้เลยจับคู่กับใครในเช้าเนี่ย ใช้เวลาสักสองนาทีสามนาทีนะ อ่ะสบายสบายอย่าเก่งอย่าเก่ง อืมโอ้ มาดูนะ <coughs> เนี่ย ปกติถ้าเราโยนจับแล้วก็โยนถ้ามันตั้งเก้าสิบองศาเนี่ยแสดงว่า normal normal แปลว่าปกติแต่ถ้ามันเอียงเอียงมาอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าซีกนี้มีปัญหาแต่ถ้ามันเอียงทางนี้ซีกนี้เอียงเยอะๆหน่อยแต่ซีกนี้มีปัญหาถ้าเอียงทั้งสองซีกเลยแสดงว่ามีอะไรนะปัญหาทั้งสองซีกเลยนะแต่ถ้ามันตั้งเก้าสิบองศาเนี่ยแสดงว่าปกติอ่า เนี่ยแสดงว่ามันเอียงเอียงไม่ดีนะแล้วก็เอวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ยตรงนูนเนี่ยใครยกยกขาตัวเองมาดูสิ ยกขาตัวเองมาดูสิยกขา ตรงนี้ใครเห็นบ้างนูนๆเนี่ย ตรงนี้ประมาณอันนี้เป็นแนวกระดูกสันหลังนะตั้งแต่คอลงมาอกแล้วก็เอวเอวนี่จะอยู่ตรงนี้ใครที่เอวไม่ดีเนี่ยต้องหมอนวดหมออะไรนะเขาจะกดตรงนี้จะเจ็บนะ เห็นไหมเห็นไหมเมื่อเช้าเมื่อวานใครนวดเท้าให้อาตมาคนไหนอะนะไปไหนแล้วคนนวดเท้าให้มา โอ้ เมื่อวานนี่ไหนไปไหนเออนี่นวดเลยอาตมาเจ็บตรงไหนเมื่อวานพอกดมาปุ๊บเนี่ยแถวๆเนี่ยพวกไตพวกเอ่อกระเพาะปัสสาวะอะไร ต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นหมดเลยเนี่ยแต่เพราะว่าอาตมา ใช้งานเยอะนะหรือว่านวดเยอะอะไรเยอะนะยกของหนักทำอาหารกินเค็มพี่สาวนี่โอ้โห กินเค็มอาหารเค็ม Goodbye my brother นะ Bye bye thank you very much for visit my center ตอนนี้เขาจะไปนั่นละเขามาเยี่ยมเลย อ่ะ ช่วยขานหน่อยโอ้โหนี่กระดูกดีมากเลยตรงนะ เมื่อกี้อาตมาตอนพวกเราซ้อมกันอาตมาไม่ได้มาดูนะไม่รู้ว่าแต่แอบแอบเดินดูหน่อยพอดีเขาเอาอะไรนะอันนั้นมาวางดูแต่ดูว่าเราท่าว่าเราดูได้ หมดนะโอ้รู้สึกว่าปลื้มใจมากในวันนี้มีคนร่วมมือนะใส่กางเกงดำเสื้อขาวเดี๋ยวจะอธิบายอยู่นะว่าไม่รู้จะอธิบายตอนไหนไม่รู้ทำไมถึงต้องกางเกงขาวเสื้อดำเออมันจะมีนะนะกางเกงดำเสื้อขาวเนี่ยเออจะมาดูเนี่ยโอ้โหทำมันพร้อมเพรียงกันมันรูปออกมาโอ้โหมันจบมาจากโอ้โหวิไลไหนเนี่ยมันพร้อมเพรียงกันมากเลยนะสวยมากเลยนะ ฟลอริดา อืมอืม โอ้อันนี้โอเคนะสุขภาพใช้ได้ อ่าถ้าคนไหนตึงๆแข็งๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันแข็งตรงไหนนะตึงตรงไหนอ่าแล้วก็อันเนี้ยจะตึงๆตรงนี้นิดหน่อยนะอ่าช่องอะไรนะประมาณ ที สี่ ที ห้าเนี่ยนะนี่จะตึงๆหน่อยสะบักไหล่นะจุดนี้ถ้าภาษาจีนเขาเรียกเกาฮวงเช่อ่าเราท่องพูดตามที่ปิ้งลูกเกาฮวง อูเย่าเขอจิ้ว อ่าความหมายไปไหนแป๊บๆภาษาจีนอยู่ตรงนี้มี หายไปไหนแปลว่าอะไร ปิ้งลูกเกาฮวงอูเย่าเขอจิ้วเอ้มีคนนั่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 นสมอยี่ซื่อสมาเจซื่อ นะ อ๋อเนี่ยเขาว่าไม่สบายหนักมากไม่ใช่ปิ้งลูกเกาฮวงนี่คือว่าถ้าโรคภัยไข้เจ็บนะมันเขาจุดเกาฮวงนี่มันจะอยู่ระหว่างเนี่ยประมาณอยู่ระหว่าง ที่สามที่สี่เนี่ยแหละประมาณเนี้ยจุดเกาฮวงที่มันสะบักไหลที่พวกเราสะบักจมเนี่ยถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันเข้ามาถึงจุดเกาฮวงนี่ปุ๊บเนี่ยก็ยาเทวดาอะไรก็ช่วยไม่ได้นะสังเกตไหมช่วง โควิดอะโรคปอดเห็นไหมแป๊บเดียวสามวันโรคเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นประตูของปอดหัวใจตับเนี่ยนะใครที่นอนหลับไม่ดีหลับดึกหลับดึกดึกหลับไม่พอเพียงพอตรงนี้มันก็จะตึงๆนะตึงๆพอตึงๆปุ๊บเนี่ยพวกปอดตับไตหรือว่าเนี่ยไม่ค่อยดีนะปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะใครที่แข็งๆนะช่วงบนนะนะปิ้งลูกปิ้งลูกเกาหงยากไปที่ว่ายาอะไรก็ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ทันแล้วนะบางครั้งเนี่ยอาตมาชอบอะไรนะถ้ามันแข็งๆมากอาตมาไม่มีเวลานะเจอคนไข้เนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นนวดให้พวกหน่วยซิลหน่วยเด้อหลับวันละสามสี่ชั่วโมง เอ่อสิบคนนะเก้าคนนะแถวนี้ตึงเป็นแบบเป็นแผ่นเลยไอเราก็โอ้โหมือเราก็ไม่ไหวนะเรานวดอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ไหวเราก็ต้องใช้อะไรนะเครื่องมือช่วยนะใช้ศอกเนี่ยศอกงัดเลยนะงัดเลย อืมนะ งัด เนี่ยอาตมาก็ใช้ตรงไหนแข็งๆเรา ศอกเลยนะงัดขึ้นเลยแต่มันเจ็บเลยแต่มันได้ผลไวนะได้ผลไว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ไหมแต่บางบางคนไม่ชอบเจ็บแต่ว่าความเจ็บเนี่ยภาษาจีนนะทงเจอพุทธงพุทธง ท่งเจอพุทธงพุทธงเจอพุทธงถ้าเจ็บก็คือไม่ไม่หายเจ็บเนี่ยก็ไม่เลือดลมไม่เดินนะถ้าไม่เจ็บเลือดลมก็เดินแล้ว คือว่าที่มันเจ็บเนี่ยเพราะว่ามันอันนี้นะ เนี่ยนี่ตึงหน่อยคือเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มเนี่ยหรือว่าเดินทางมา อืมเนี่ยไหมตรงนี้แข็งเป๊กเลยอ่า เนี่ยอาตมาก็จะใช้ศอกอันนี้เลย เนี่ยนอนหลับดึกหลับไม่พอนะเดินทาง โอเค ขูดมะพร้าวแล้วโอเค ทีนี้ถ้าจะหาจุดไม่แม่นก็ยกมือไปข้างหลังไขว้เขาจะไม่ตบเราทำไม่ทันนะคือมันมีร่องตัวเนี้ยนะ ลงไปตัวเนี้ยนะ เจ็บไหมเนี่ยโอ้ไม่สะเทือนไม่สะเทือนเลยไม่อ้าปากเลยไม่อ้าเลยจะมาด้วยแรงๆ เออเนี่ย โอ้สบายเลยโอเค ถ้าทำตรงนี้นิ่มได้แล้วปุ๊บเนี่ยโล่งเลยคืนนี้หลับหัวติดหมอนแล้วหลับไม่เร็วเลยนะโอเคต่อไปท่าอะไรท่านี้ท่าอะไรนะบิดคอ บางคนเนี่ยยกมาตรงนี้ไม่ดูเตียงพี่เลี้ยงเลยก็บิดอย่างเงี้ย มาเจอแล้วกันอย่างเงี้ย นะ อ่าเอาไปเงี้ยถ้าบิดอย่างนี้นะจะมาว่าเดี๋ยวมันจะ เอ่อ บายบายเฮ้ยคืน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 แล้วยุ่งเลยนะอันตรายนะเพราะว่าองศามันไม่ได้นะองศามันจะ ไปหมุนคอกันนะมันต้องยกมาข้างหนึ่งนะพยายามแบบนี้ให้ดีๆนะ อืมมาข้างนี้อืม อืมโอเคอ้าปาก อ่าใช่ยืดให้สุดๆถ้าหุ่นหนักๆเลยนะใช้แรงๆเดี๋ยวดูไม่แรงช้างมาเอาทุ่มเลย ถ้าตัวเล็กๆนี่ก็อันนี้ถ้าอ้าปากทีนึง อืม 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 มาเลเซียเนี่ยมีอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์พิศหลงเวลาท่านจับเนี่ยท่านกระดูกเสียงไม่มีเสียงไม่เป็นไรแต่เขา มีเสียงดังๆก็พอแล้วนะ โอ้โหคนไข้หายแล้ว แต่ถ้าฝรั่งนี่มันจะมีเตียงของพวกเนี้ยเขาจะมีเตียงที่เหยียบเวลาดังเขาจะเหยียบพลักกัก พลักกัก พลักกักกระทืบไปเลยนะแล้วก็โอ้โหคนไข้ก็นึกว่ากระดูกเข้าที่ที่ไหนได้เสียงเตียงเนี่ย ไม่เป็นไรก็เขามีลูกเล่นเยอะเราเตียงของเขาห้าหกหมื่นนะนอนทีหนึ่งก็ เสือสองสามพันนะของเรานี่เรียนโรงเรียนจนๆนะไม่เป็นไร นะ ใช่ไม่ต้องเน้นเสียงนะ ท่านี่พยายามนะเห็นไหมมันต้องได้องศามันสักหน่อยนะไม่ได้องศามันก็จะอันนี้ อืม เอาท่าให้สวยๆก่อนท่าดีทีอะไรนะ ที่เหนียว เออ โอ้โหนี่ก็หนักเหมือนกันนะไม่เบา เห็นไหมพยายาม ยืดมือให้ แข็งมากเลย อ่า โอเคต่อไปดูว่าเอวเจ็บไม่เจ็บนะมาดูนะกดตรงนี้รู้กันเลยโกหกกันไม่ได้ โอ้ใช้ได้ดีกว่าไม่อ้วนนะ อืม อ่ะอันนี้เดี๋ยวแถมที่ยกข้อข้อข้อเท้าหน่อยเนาะเดี๋ยวสบายขึ้น โอ้โห อืมโอเค ทุบแล้วนะโอเค เอ๊ะสองข้างยังตอนนี้ ข้างไหน นะข้างนี้ยกยัง ข้างนี้ยกแล้วข้างนั้นยกยัง ข้างนี้ยังเหลืออันนี้ยังยังอยู่ในจม มันมาเริ่มไปเที่ยวไหนไม่รู้ ต้องเอาพัดลมมาตรงกลางพัดลมมันเป่าตรงกลาง อาตมาก็เลยงงๆไปทำท่าไหนทำท่าไหน อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะอันนี้ไม่ได้เตรียมกันอ่ะเสร็จแล้วลุกขึ้นมา อ่ะขอ ลุกขึ้นมาได้แล้ว มาใช่ใช่ใช่ตะแคง โอเคเบาไหมเบาไหม อ่ะเบาอ่ะขอคุณพี่เลี้ยงแล้วกันตรงนี้อ่าหมอนรักขึ้นมาแล้ว